หลวงเลยเนี้ยดู report
แล้วมันค่าโดน report อ่ะ ตายเยอะไง
กูโดนดัก ดักในพุ่มไอ้เหี้ยกูตายไอ้เจ็บตัวอย่างเงี้ยสัสเอ้ย
ตายเยอะไงเลยโดน report
ไอ้เหี้ยทีทีไอ้ไบค์แม่งแม่งอยู่อยู่ใน อยู่อยู่ในบ่อไอ้เหี้ย
อ้าวกูลืม
ไม่โดนเหี้ย
อ้าวกูลืมไอ้นี่แต่โทรจบแล้ว What the fuck Dark Slayer
อะไรวะนะอ๋อเหยียบกับระเบิดตีนแตก
เฮ้ย
โอ้
เฮ้ย ไอ้เชี่ยมันก็ยิงไอ้สัตว์แต่กลัวตาย เอานั่นเฮียอะไร นั่นเฮียอะไรนี่
เหี้ยเนี่ย
นั่นทำอะไรกันนี่ทำอะไรนี่
นี่ฮ่าเอ้ยกีฬามอยู่ไหนล่ะเฮ้ย
ลาก่อนเจ
เฮ้ย
เฮ้ยอย่ายุ่งกับกูอย่ายุ่งกับกูอ่ะกูตาย เจกูรู้มึงทำได้เจมึงทำได้เว้ยเจเนี่ยมึงทำได้แล้ว
เออ ทำได้ใช่ไหม
บอกแล้วมึงทำได้มึงเก่งไอ้สัตว์ที่สุดในโลก
เออ เฮียได้เลยเฮ้ยหยุด
มึงเก่งกว่าคนมึงเก่งกว่าไอ้นี่อีกอีกนิดที่ขึ้นอันดับโลกอีกเนี่ย
สาวๆชอบปวดแท้เว้ยไอ้เหี้ย
เหี้ยอะไรไอ้สัตว์ตัวสาวเรื่องคนแก่
ตอนเหมือนแบบอ้า
ตายซะแล้ว
โอ้
อ๋อ
โอ้ โอ้ยเหี้ยตายครึ่งหลอด
โอ้ยเหี้ยแม่งเลยนิดเดียว กูจะวิ่งไปกูจะวิ่ง
เพื่อนทำได้ เพื่อนทำได้
กูจะวิ่งไป
ทำได้เพื่อนทำได้
กูจะวิ่ง
เพื่อนทำได้เพื่อนทำได้
กูทำได้
เออ โอ้แล้วมึงทำได้โอ้ยเหี้ยใครยิงเหี้ยอะไรวะ
นี่นี่เหี้ยอะไรเนี่ยไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยอาก้าเหี้ยบาซูก้าอาร์เซนอล
ไอ้เหี้ยด้าเข้าได้เนี่ย
มาทำไมต้มตายไม่ตาย
ไอ้เหี้ยเอ้ย โอ
มาทำไมมาทำไมมึงรู้จักว่าฮะ
้
Joker อันดับเออเหี้ยเหี้ย ไอ้สัตว์กูไป
ตายเหี้ย
กูไปเลยไอ้สัตว์ไม่เลี้ยวแล้ว
โคตรตายเลยเนี่ย
เออดึงสวยโหมีนาซามะสุดยอดมาก ตาย
โอ้โห
ตายเอาตายหมดแล้ว
ทีมงานคุณภาพว่ะ โถกูดูโหดไอ้เหี้ยกูกล้าได้ตัวเดียว ไอ้บ้าเหี้ย
ใบให้มันตายห่าไปก่อนเลยเหี้ยอะไรก็เพิ่ง หากูเปล่าหากูอยู่หากูอยู่ใช่ไหมหาผม
สบายแล้วได้ป้อมกลางแล้วสบายแล้วทุกคนสบายแล้วทุกคน
ลิกเตอร์ขอร้อง ไอ้สัส เฮ้ยเจระวังลิกเตอร์ไอ้เหี้ยอยู่นู่น
มาเฮ้ยเด็กเหี้ยเลยมา
ไม่นะ ตุ้ม
เดี๋ยวกูรู้นะใครซ่อนที่บู เฮ้ยไอ้เหี้ยมีคนอยู่จริงด้วย
ใครใครอยู่
ไหน
ไอ้เหี้ยหมีสัตว์ นี่แน่นี่แน่ไม่กลับไม่กลับ
ไอ้เหี้ยยิงมัน มันโดนกูสามทีเลยเหี้ย
มึงกลับยัง เอ้า ไอ้เหี้ยไม่กลับด้วยไอ้เหี้ย
ตัวฟิกบอลแตกไม่ไหวกันเลย อ่ะ เหี้ย
โอ้ยกูต้องโดนด่ากูโดนหาว่าเป็นโปแน่ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย เอามายิงโดนไงทีสุดท้ายเลย
เออเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยอีนี่นี่อีนี่เฮ้ย
เฮ้ย
เจ๊กูช่วยกูช่วย
กูเดียวกูเดียวไอ้เหี้ยกูเดียว
กูช่วยกูช่วยอยู่กูช่วย
เฮ้ย งูงู นังเหนียว หมูแล้วสาวๆชอบ มันแก่
เหี้ยไม่ใช่
หนังเหนียว เออเรียนบนกูเอง โหสาวๆชอบไปนะคนแก่เขาใครๆก็ชอบ
ไอ้เหี้ยดาร์กโดมิเนียนตายห่าเลย เฮ้ย กูตายแล้ว ไอ้สัตว์แม่ง
ไอ้เหี้ยไปล้างแค้นแล้ว
มี มีมีความแค้นกูโดยเฉพาะเลยไอ้สัตว์นี่ไม่ได้หรือไงวะเนี่ยฮะ ตาย เฮ้ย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 
ไอ้สัตว์ เฮ้ยเหี้ยฟิกเกอร์ไอ้สัตว์ตีฟิกเกอร์ควรแล้วนะ ไปปูปูปู
เฮ้ยเหี้ยมาจากไหนเนี่ย เอาเหี้ยจู่ๆก็มามาจากไหน
บ้ากูไปดูดูเหี้ยอะไรวะเนี่ยมัน
ตายฮะว้า ว้า ไอ้สัตว์
เอามึงแล้วไอ้เหี้ยมึงไปทำมัน
กูไม่ได้ตั้งใจ แฟนหน้าโปรดให้อภัยลูกลูกช้างตัวนี้ผิดไปแล้ว
เหี้ยรอด สวยสวยครับทุกคนสวยครับทุกคนเลย เออ
ไอ้สัตว์มาเลย
อ่ะเยี่ยมราชเอาตาย ไม่ใช่
ดูต่อได้สักนิด
กูทำให้กูเยอะยังวะ แล้ว
ปล่อยเลนไหนเอ้ยเลนกลางดีกว่าเฮียแตกสามเลนละ
เออกีฬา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 
โถเอ้ยเจ้ามูลาดน้อยมหัศจรรย์
ตายพลาด ไปช่วยเหี้ยอะไรช่วยกูก็ตายเลยเนี่ย
โอ้ยเฮียฟิกเกอร์ไปเลยว่ะโอ้โอ้เอาตายเลย เฮ้ยใครเข้าไป มินาซามะ
ย่า
สัตว์กลัวมึงเองแล้วกัน
โจดกูโจดกูโจดกู
กูยิงเผื่อไว้เฮียเผื่อมีคน
โจดพอเลย
จงออกมาเพตาปลอม
ตากู ตากู เหี้ยกระดับเหี้ยตัว เอา อุ้ยใครอ่ะ
ต่อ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 
อุ้ยเหี้ย
เฮ้ยเฮียมันไม่โดน
โอ้ยกูด้วย
เฮียมันปู ปูกลายเป็นขี้เฮีย
เรากูมาแทงแทงมีหน้าที่ว่าไอ้เหี้ยไม่เหี้ยเนี่ย
อ่าไม่โดน
เอากูมาแทงแทงมีหน้าไอ้เหี้ย
ตีบ้านแล้วโอ้ย
ตายตาย
เอาเฮ้ยไประเบิดเหี้ยอะไร อย่ายุ่ง
ดูตายกับ Joker
อย่า
ตาย
เป็นการไประเบิดที่ เหี้ยมากไอ้สัตว์
เอ้ยมึงมึงโลกไปนี่ได้เลยนะเว้ยไอ้แอร์ตัวเอากาลีเมื่อกี้ไม่งั้นมึงตายไปแล้ว
ก็ ก็ก็ยังตายอยู่ดีแหละไอ้เหี้ย
มันก็อยู่ได้นานว่าความเป็นจริงที่ไปใกล้จะตายตาย โอ๊ย เหี้ยมายืนเอฟพีทำไมวะไอ้เหี้ยเป็นเลยก็ไปกลับ อาวาสาสหายใครจะเป็นลมกำลังจะตายลงในที่สุด
ไอ้เหี้ยจบแล้วไอ้สัตว์
ว่าแต่มันมาตรงเนี้ยตายห้าหมดเลย
กูยิงเช็คไอ้สัตว์ไม่มีเหี้ย
มึงอยู่ป่านู้นมึงอยู่ป่านู้น
อะไร อะไรโอ้โห
ทุกคนไม่ต้องสนใจทุกคนโถมกลางเลยทุกคนโถมกลางโถมกลางทุกคน โถมกลาง เออดิบอมดิมึงไอ้ดิบ เหี้ย
อันตีเลยเจ๊เออ
ตัวที่เยอะยี่ไม่เนอะ ไม่เออแทงเลยตัวแครี่เราแทงเออ
มึงเล่นกันน่ะมึงดันเลยเหี้ยสามทางมัวจะไปตีคนไอ้เหี้ยก็แพ้ดิโง่
กูทำบ้าอะไรไปได้ตรงนู้นอะมีอะไรทำเนี่ยบ้านเนี้ยบึ้ม
<laughs> มันจะล่อให้เราไปเอามังกรแต่สัตว์กูเห็นในการแข่งมาแบบเอามังกรแล้วเอ้ยมีเอาดาวอะไรไหมก็ต้องเอามังกรอีก การล่อไง
ไม่เว้ย
โอ้โหมีนาสมะ
โอ้มีนะโอ้แทงก็ไปแทงไอ้เหี้ยไม่เอากูคนเดียว เป็นเหี้ยอะไรเห็นคนอายุเยอะไม่ได้เลยไอ้เหี้ยวิ่งเข้าใส่
<laughs> เหี้ยจบแล้ว